ข่าวดีบัตรคนจนใหม่ ล่าสุดกระทรวงการคลัง ได้วันประกาศผล และเริ่มใช้สิทธิแล้ว ผ่านเกณฑ์แล้ว 14 ล้านคน เริ่มใช้สิทธิวันไหนดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ คืบหน้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 2566 ภายหลังกระทรวงการคลังระบุว่า อาจประกาศรายชื่อผู้สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ไม่ทันวันที่ 1 มีนาคม 2566 แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้กำชับให้กระทรวงการคลัง เร่งดำเนินการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 ให้ทันเข้าคณะรัฐมนตรีหรือครม.เพื่ออนุมัติ ด้านนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า ธนาคารกรุงไทยในฐานะผู้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ล่าสุดพบว่า มีจำนวนคนได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ 14 ล้านคน จากจำนวนผู้ลงทะเบียน 22 ล้านคน และจะเร่งประกาศรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติ หรือผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 หรือบัตรคนจนรอบใหม่ล่าสุด เพื่อให้ทันใช้สิทธิภายในวันที่ 1 มีนาคม 2566 ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ กระทรวงการคลังจะเปิดให้มีการอุทธรณ์ผ่านธนาคารกรุงไทยอีกครั้ง โดยผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์คัดกรองมีสัดส่วนสูงเกือบ 40% จึงได้สั่งการให้ธนาคารกรุงไทยรายงานถึงสาเหตุของคนที่ไม่ผ่าน เนื่องจากกังวลว่าจะใช้เวลานานในการพิจารณาการอุทธรณ์ คนที่ไม่ผ่านการคัดกรองจำนวน 8 ล้านคน คิดเป็นประมาณ 40% ของจำนวนคนที่ลงทะเบียนทั้งหมด 22 ล้านคน ถือว่าเป็นจำนวนคนที่ไม่ผ่านการคัดกรองเป็นจำนวนมาก ผมจึงได้สั่งการให้ธนาคารกรุงไทย ส่งข้อมูลมาให้กระทรวงการคลังพิจารณาว่า มีคนกลุ่มไหนไม่ผ่านเกณฑ์ และไม่ผ่านเกณฑ์เพราะอะไร ทั้งนี้กระทรวงการคลังจะเร่งประกาศรายชื่อคนผ่าน และการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ให้ทันตามกำหนดเดิม คือวันที่ 1 มีนาคม 2566 โดยอาจจะมีการประกาศรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์ในรอบแรกก่อน ซึ่งผู้ที่ผ่านเกณฑ์จะต้องยืนยันตัวตนที่สาขาธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร พร้อมบัตรประชาชนแบบใหม่ด้วย เพราะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ใช้บัตรประชาชนที่มีชิปการ์ด ทั้งนี้ธนาคารกรุงไทย ในฐานะที่เป็นสถาบันการเงินที่รับเหมาในการจัดการระบบการลงทะเบียนเพื่อรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งมีคนมาลงทะเบียนในช่วงที่ผ่านมารวม 22 ล้านคน ในรอบแรกระบบของธนาคารกรุงไทย ได้คัดกรองคนที่ผ่านคุณสมบัติตามที่กำหนด จนเหลือคนที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวม 19 ล้านคน แต่เมื่อทำการคัดกรองรอบสุดท้าย ปรากฏว่า เหลือคนที่ผ่านการคัดกรองจำนวน 14 ล้านคนเท่านั้น สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ